สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น ไม่ได้มาเล่นอะไรนะ วันนี้ก็จะเป็น event ใหม่ครับ เพราะว่า event ใหม่มันจะเข้าวันที่ 17 นะก็คือวันนี้ใช่ไหมตอน 11 โมงครับ ถ้าเกิดเข้าแบบเป็นเวลาประเทศเราก็ประมาณเท่าไหร่บ่ายโมงใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวตรงนี้จะมาดูแบบ preview คร่าวๆครับว่าใน event เนี่ยมันมี deck ยืมอะไรบ้างแล้วมันน่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะว่าเล่นทีมไหนทีมไหนถึงจะดีเพราะว่ามันให้เราเลือก 3 ทีมใช่ไหมก็เดี๋ยวดูพวก event ก่อนครับ event เนี่ยบอกว่าให้เราเลือก 3 แก๊งใช่จะอยู่แก๊งไหนก็ได้ แล้วก็เวลากดสู้ครับมันจะไม่เจอแก๊งเดียวกัน ก็คือถ้าเกิดเราไม่อยากเจอ blue eyes primite เนี่ยเราก็เลือกอยู่ทีมนี้นะแสงดินก็จะไปเจอ deck อื่นครับที่ไม่ใช่ blue eyes primite นะซึ่งคิดว่าอย่างที่บอกไปครับว่ามันค่อนข้างอวยนะถ้าเกิดโดน blue eyes primite เนี่ย deck อื่นๆไม่น่าจะมีปัญญาสู้ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มาดูพวก deck ยืมครับเพราะว่าแต่ละแก๊งครับมันจะมี deck ยืมให้ 3 อันครับซึ่งตรงนี้ deck ยืมเท่ากับมี9 deck เลยเนาะเพราะงั้นก็เดี๋ยวรอค่อยๆดูทีละอันแล้วกันนะว่ามันประมาณไหนนะอันนี้เป็นน้ำกับมืดก่อนครับอ่อนอะไรก็อย่างครับที่ค่อนข้างตลกนะเพราะว่าไอเดียครับรูปที่มันขึ้นโปรโมทเนี่ยไอชาร์กเนี่ยพอเข้าใจได้ครับเพราะเป็นของใหม่ใช่ไหมแล้วมีให้เล่นแน่ๆส่วนดากันครับไอ deck ยืม3 deck ที่ไม่ให้มาครับไม่มีดากันนะไม่รู้มันเอารูปมาให้ทำไมครับแล้วก็เหมือนกันกับ blue eyes primite ครับใส่รูปมาที่แบบเหมือนแบบมีความหวังนะว่าจะให้แบบเป็น deck ยืมมาเล่นแบบทำ deck ยืมอ่อนๆมาให้เล่นแบบ blue eyes primite สักนิดนึงแต่ว่าพอเข้าไปดูปุ๊บก็ไม่มีครับอันนี้ยังดีครับอย่างน้อยมีชาร์กนะแต่ว่าอันนี้ไม่มีใครสักคนนะทาง blue eyes ก็ไม่มี primite ก็ไม่มี แล้วก็ทางฝั่งโทกาฮิเมะครับก็มีโทกาฮิเมะมาให้แต่ว่าไม่มีบารอนนะแต่ว่าบารอนมันไม่สำคัญอยู่แล้วเพราะบารอนมันเป็นเหมือนเป็นท่าสำรองอย่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแบบความแปลกประหลาดของ deck ยืมที่ไม่ให้มานะเดี๋ยวต้องรอเข้าไปดูนะตัวนี้ขั้นแรกครับเดี๋ยวดูเรียงไปเลยนะอันแรกครับเป็นมืดกับน้ำครับ deck ยืมมี3ทีม ทีมแรกก็เป็นไอ้นี่ มาริเซตนะครับก็ถ้าเกิดเป็นแบบ deck น้ำล้วนเนี่ยมาริเซตมันต้องติด top อยู่แล้วแต่ว่า ไอ deck ที่คิดว่าน่าจะเก่งกว่าและเป็นน้ำล้วนเหมือนกันก็คือไอบาเรียใช่ไหมแต่ว่าไอบาเรียไม่มีให้เล่นนะซึ่งค่อนข้างแปลกครับแต่ว่าอาจจะคิดว่าไอบาเรียมันแบบเป็น deck ถ้าเกิดเรามองแบบอคตินิดนึงใช่ว่า event เนี่ยเขาทำแบบโอย blue eyes ใช่ไหมเพราะงั้น deck ที่มันพอจะต่อต้าน blue eyes แบบเข้าข้อนิดนึงอ่ะมันจะไม่ให้เล่นนะอันนี้ก็เป็นมาริเซตครับถ้าเกิดได้เริ่มก่อนเนี่ยแล้ว set board ครับพอเขาให้ตัว set board มาน่าจะครบประมาณหนึ่งนะแล้วก็ตัวปิดก็ให้มาครบเลย ก็ถ้าเกิดเราได้เริ่มก่อนเนี่ยเรา set board มันจะได้ negate ประมาณนึงครับแต่ว่าคิดว่า มันก็น่าจะโดนดิวบีม รีมูฟทิ้งอยู่ดีใช่มันก็จะสู้ยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดได้เริ่มก่อนเนี่ยเรามีบองมีใบอะไรเงี้ยมันก็พอจะเป็นไปได้แหละแล้วก็ด้วยความที่เป็น deck ธาตุมืดครับมันก็เลยมีดีดีโคมาให้เนาะและดีดีโคก็ถือว่าเป็น ใบสู้พวก blue eyes น่าจะใช้ได้นะเพราะว่ามันแบบ move หลุมได้ใช่ไหมเอาไว้ตัด combo นี้นิดหน่อยครับแล้วก็เป็น ไอตัวนี้มาชามี่ธาตุน้ำครับก็คนนี้มันเป็นตัวที่เก่งน้อยหน่อยใช่ไหมถ้าเกิดมีการ normal หรือ special จากมือครับซึ่ง blue eyes primite มันน่าจะ special จาก deck กับเอ็กต้าเป็นหลักนะ ที่ special จากมือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมีพวก deck ธาตุดินอันหนึ่งมาที่เขาใส่มานะที่เมื่อกี้ไปดูมา ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรครับ เพราะว่าพวกนี้เอฟเฟกก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะคนที่เล่นนะ แต่ว่าถ้าเกิดรู้หรือไม่รู้ครับ เดี๋ยวในคลิปที่จะพาดูพวก deck ยืมครับ เดี๋ยวจะมาลงลึกอีกทีนะ จะได้ไม่แบบไม่นานเกินไป เอาเป็นว่ามาให้มาค่อนข้างครบแหละคิดว่าน่าจะเล่นได้ แต่ต้องรอดูครับว่า full board deck เนี้ยมันจะต่อต้าน deck อื่นได้ประมาณไหนนะ ถัดมาก็เป็นอันที่2ครับนี่เป็น deck ชูโรงของที่เป็นของใหม่แหละ ไอเนี่ยครับ จัดมาคิดว่าน่าจัดมาดีกว่า deck ไอดีรองนะ เพราะไอดีรองจัดแบบยากจนใช่ปะอันนี้ให้ของมาค่อนข้างจัดเต็มครับ แต่ว่าไม่มีดีดีโคมาให้นะ อย่างน้อยแบบให้ hand trap มาก็พอได้ แต่ว่าความดีของเนี่ยครับคือมันให้เป็นโดมินัสอิมเพลครับให้มา2ใบนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะดีครับ เพราะว่าอัตราส่วนปกติก็ใส่กัน2ใบแหละเพราะว่ามันใช้ได้ once per turn ใช่ ถ้าใส่ 3 จะขึ้นเยอะเกินไป แล้วก็มีเป็นแทคิออนด้วยครับทำให้ deck ประดวบ พอจะไปได้นะ แล้วก็มีเป็น Ascension ครับ3ใบนะ เท่ากับมี i7 แทคิออนครับ5ใบนะ แล้วก็ main deck ก็มีพวกลูกปลาครับลุยนั่นนะค่อนข้างครบครับ มี Lantern Shark มีบัสซอใช่ปะมีแมงกะพรุนด้วยเขาให้แมงกะพรุนมาไหม แมงกะพรุน ให้แมงกะพรุนตัวเล็กมา แต่ว่าไม่ให้ตัวพ่อมันมานะ ซึ่งแปลกมากๆ แล้วก็เอ็กต้าก็ไม่มีชาร์กบาฮามุดนะ ซึ่งบาชาร์กบาฮามุดมันเป็นตัวที่ทำให้ deck มันไหลลื่นขึ้นประมาณนึงเฉพาะจากที่เคยเล่นตอนใน stream วันเสาร์ที่แล้วใช่ไหมก็ชาร์กบาฮามุดช่วยได้ครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ให้มานะ ก็อย่างว่าครับมันก็ต้องแบบ limit พวก deck ยืมให้มันแบบเก่งน้อยลงประมาณนึงแหละ คนที่มี deck Shark ของจริงครับไปเล่นปุ๊บมันได้เก่งกว่าปกตินะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับ deck Shark มันก็เล่นตามที่เคยเล่นนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไปดู deck ต่อไปเลย ทีนี้มาเป็น deck ธาตุมืดบ้างครับ deck ธาตุมืดนี่แปลกประหลาดมากๆนะ ที่เขาให้มาเป็น Phantom Knight คู่กับไอ้นี่เป็นชื่อตีไหมลืมไปละ Burning Abyss อันนี้เป็น deck เก่ามากๆนะครับ หลายปีมากๆแล้ว และ deck ธาตุมืดที่มันเก่งกว่านี้มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า ไม่รู้ทำไมถึงเลือกอันนี้มานะ ซึ่งแปลกมากๆ เอาเป็นแบบพวก อะไรเดียธาตุมืดเอาพอเข้าเอาเข้าจริงก็นึกไม่ค่อยออกแฮะ มืดมีอะไรเก่งๆอ่ะ แต่ว่ารู้ว่ามันมี deck เก่งแน่ๆครับ deck ธาตุมืดเนาะ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้ก็เป็นพวกให้เป็นดีดีโคมานะ แต่ว่า deck เมื่อกี้ไม่ให้มาแปลกมาก ส่วนไอ้นี่ มาชามี่ครับ มีทุก deck นะ แต่ว่า3ใบมันก็ประมาณหนึ่งแล้วก็ไอโดมินัสอิมเพลก็ไม่ได้ให้มาใช่ไหมเพราะว่าอิมเพลมันใช้ได้ไหม อิมเพลมันล็อกธาตุเนี่ยบ้างนะจะเปิดไม่ได้เปิดเหมือนกัน อันนี้ แสงดินแล้วก็ลมครับ แปลว่าใส่ได้นะ จริงๆ ถ้าเกิดแบบว่าจะเอาให้แบบสูสีนิดนึงอ่ะ มันน่าจะให้โดมินัสอิมเพลมาทั้ง ทุก deck นะ ดับ deck ก็2ใบก็ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ ไอ้ฟ็อกเบสครับ มันได้มาแค่ใบเดียวน่าจะน้อยไปหน่อยนะ เพราะเหมือนที่เคยเจอเวลาคนอื่นเขาเล่นน่ะ มันใส่ฟ็อกเบสน่าจะเยอะกว่านี้นะ เพราะฟ็อกเบสเป็นใบสู้นะ มัน search ได้ เอามาเซตได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวปิด ก็ ให้มาเป็นพวกไอ้นี่แหละ น่าใช้เป็นอาร์คริเบเลียนเป็นตัวหลักนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้น่าจะลงยากประมาณหนึ่ง ก็ต้องรอดูครับว่าเวลาเล่นจริงมันได้แค่ไหนนะ ก็เดี๋ยวไปดูแก๊งอื่นบ้างครับ อันนี้เป็น3ธีมนะอาทีมาดูแก๊งอื่นครับ อันนี้เป็น แสงกับดินนะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดไม่อยากเจอ blue eyes primite ครับ ก็คือต้องเล่นอันนี้แหละ น่าจะ safe สุดละ อาทีมาดูพวก deck ยืมบ้างครับ อาทิส่วนตัวมองว่า deck ยืมครับค่อนข้างอ่อนกว่าอีก 2 ฝั่งที่เหลือนะ อันที่ดูจะพอใช้ได้ครับ ก็จะเป็น ABC ครับ แต่ ABC ลำนานมากๆนะ แล้วก็เดี๋ยวความแปลกประหลาดครับ มีตรงนี้นะ ด้วยความที่มันเป็น deck เท่าไหร่อะ deck แสงกับดินใช่ไหมมันมีแม็กซีให้เล่นครับ แต่ว่า deck ยืม53 deck ไม่มีแม็กซีสักใบนะ ซึ่งแปลกประหลาดมากๆ แล้วก็ไอ้ น้ำมืดเมื่อตะกี้ครับเขายังให้แบบไอ้ hand trap ของมันมาเลยใช่และส่วน deck ไฟครับ มันก็มีบาง deck ที่ให้อุลารามาด้วย แต่ว่าแม็กซีไม่มีนี้สักใบนะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก็อันนี้เป็นซูเดียครับซูเดียก็เป็น deck เก่านะ แบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอา deck เก่าหัดนี้มาเล่นนะ เพราะว่า deck ที่เป็นธาตุแสงใหม่ๆ มันก็น่าจะมีประมาณนึงป่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแบบ ไอ้ธาตุที่เป็นธาตุหลักนะแสงกับมืดอะไรเงี้ย ส่วนธาตุดินมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเก่งอยู่แล้วสมัยนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นซูเดียครับ ไม่แน่ใจวิธีเล่นเท่าไหร่นะว่ามันจะยังทันสมัยนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าต่อให้มันให้เป็นไดเดนมา2ตัวเงี้ย เราตั้งไดเดนไว้อะสมัยนี้คิดว่า ไดเดนมันระเบิดการ์ดได้แค่ใบเดียวครับ อาจจะไม่พอก็ได้นะ แล้วก็มีเป็นชูชีด้วยให้มาทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีอิมเปอร์ครับ3ใบนะเขาค่อนข้างใจดีนะ แต่ว่า อิมเปอร์มันก็แบบเป็นสามัญใช่ไหมแต่ว่าฝั่งน้ำดีน้ำมืดเมื่อตะเกียครับไม่มีให้สักใบนะ ก็แปลกดีเหมือนกัน ส่วนเอ็กต้าก็โอ้มีดีด้วยโคตรเก่าเลย ก็มันก็เก่าทั้งตีมาเนาะไม่รู้มันจะเป็นประมาณไหนเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูได้ถัดไปครับ ถัดไปก็เป็นไอเดียยิ่งแปลกมากๆนะ ไม่รู้มาจากไหนเนี่ยเป็นไอเนี่ย Heroic Challenger ครับ HC นะ HC นี่ โหน่าจะเป็นแบบ บล็อกแรกๆของ XC เลยมั้งเก่ามากๆนะ แล้วแบบไม่ได้มีของใหม่มา support เลยอะไอเนี่ย เอาตรงๆคือมองไม่เห็นทางเลยว่า deck นี้มันจะสู้ deck อื่นได้ยังไงอะแบบโหแทบจะจนปัญญานะ และ hand trap มันเป็น deck ที่ไม่ค่อยเก่งก็จริงแต่ว่า hand trap ก็ไม่ให้มาครับแม็กซี่ก็ไม่มีให้ แล้วให้อีเปอร์ Droplet มาเงี้ยสมมติว่า Droplet ได้ปุ๊บเนี่ยปึ้ง แล้วก็จะจบบอร์ดได้ยังไง ยังนึกไม่ออกเลยนะ ว่ามันประมาณไหนแต่พอมัน deck ที่แบบลงปุ๊บแล้วลากเพื่อนใช่ไอเนี่ยเหมือนเอามาโดนไอมาชาบี้ deck เมื่อกี้ทางนั้นเลยนะ เพราะว่ามันเป็น deck ที่แบบลงก็เป็นเบิร์กใช่บิดแล้วก็สเปรย์เพื่อนจากมือ แล้วก็มันเป็นพวก deck ที่แบบโดดตามลงมาทั้งนั้นเลยอ่ะก็ คิดว่าน่าจะลำบากอะ deck นี้ไม่รู้ใส่มาเพื่ออะไรนะมันเก่ามากๆแล้วอะ แล้วก็สุดท้ายครับอาจเหมือนนี้อันนี้เป็นดินกับแสงใช่ก็เป็นดิน2 deck แล้วก็เป็นแสงค่ะ แสงก็เป็น ABC ครับ ABC อาจจะดีก็ได้นะ เพราะว่า มันเป็น deck ลำใช่แบบลำแบบลำยาวเหยียดเลยลำแบบยับยับอ่ะ แล้วก็ใน event นี้ deck ยื้อไม่มีแม็กซี่นะ แล้วก็ถ้าเกิดเล่นแก๊งเนี้ย เราก็จะไม่เจอแสงหรือดินใช่ก็จะไม่มีทางเจอแม็กซี่ครับ เราก็จะ run ได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเจอเมาชามี่ก็ซึ่งถ้าเกิดไปเจอแบบฝั่งที่เป็น ลมกับไฟอ่ะเขาน่าจะใส่เมาชามี่ไอ้ตัวนั้นอ่ะจัดเต็มนะ ถ้าโดนก็อาจจะจั่วเยอะๆเหมือนกัน ก็เป็น deck ลำแหละแต่ต้องดูว่ามันลำประมาณไหนนะ เพราะถ้าเกิดลำติดอ่ะคิดว่า deck เนี้ยน่าจะมีความสามารถประมาณนึงนะ เพราะตัว ABC มาอย่างน้อย ABC มันยังเก่งไง เก่งแบบไล่เลี่ยในยุคสมัยนี้นะ ส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะได้ประมาณไหนนะ ทีนี้ก็แสงมืดหมดแล้วครับไม่มี Blue Eye primite ให้เล่นนะค่อนข้างขี้งกนะแล้วก็ไม่แม็กซีด้วยส่วนจะกลัวไอ้พวกนี้เก่งเกินไปละมั้ง แต่ว่าหรือว่ามันมีแบนไหมต้องไปดูแบนนะไม่แน่ใจว่ามันแบนแม็กซีหรือเปล่านะ เพราะไม่งั้นฝั่งนี้น่าจะเก่งเกินไปหน่อยป่ะถ้าเกิดเป็น Blue Eye primite แล้วยังมีแม็กซีให้ใช้อีกน่าจะเกินไปหน่อยเนาะ ถัดมาก็เป็นสุดท้ายครับเป็นไฟกับลมนะ ไฟกับลม deck ยืมครับมี3 deck เหมือนกัน อันแรกก็เป็นอันนี้ LL ครับ LL นี้ก็น่าประหลาดใจเหมือนกันนะเพราะว่าปกติ LL มันจะเป็น deck ที่เขารู้กันใช่ไหมว่าเป็น deck ที่เอาไว้ลุย event นะเป็น deck แบบ OTK ง่ายๆแบบทำรอบอะไรเงี้ยเพราะงั้นเกมมันคงรู้มั้งมันก็เลยให้มาเป็น deck ยืมเลยครับแล้วก็ให้ตัวที่เล่นนะครับมาค่อนข้างครบนะเพราะมาขึ้นแค่ตัวพวกเนี้ยมันก็น่าจะเพียงพอที่จะ OTK ได้แล้วนะเพราะว่าเล่นไอ้คนนี้แล้วก็ตี life เลยตรงปุ้งปังไป แล้วก็น่าจะพอได้แหละเพราะว่ามันเป็น OTK ใช่เราก็รักไก่นะแล้วก็ทำรอบเอา แล้วก็ให้เป็น Droplet กับ อีเปอร์มาด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นมาชามี่ธาตุลมครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะแล้วก็ไม่มีอุลาราครับเพราะเป็นลมกับไฟฮะให้มาครบเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปนะ ถัดมาอันที่2ครับเป็น อันนี้คืออะไรนะมาเจสเบกเตอร์ใช่แล้วก็มาคู่กับดาโกไซเยอร์ครับแต่คู่นี้มันก็เล่นด้วยกันแหละเพราะว่ามันก็เป็นเพดูลัมใช่ไหมแล้วก็มีพวกตัวแก๊กมาด้วยมั้ง ที่ว่าเป็นดาโกไซเยอร์อ่ะนี่นะ ส่วนตัวไม่แน่ใจเลยนะว่ามันจะทัน deck สมัยนี้หรือเปล่านะเพราะต่อให้มันให้คิรินมาเงี้ยคิรินก็เก่งแหละคิรินก็ดีการ์ดได้ใช่ไหมแล้วก็ความเก่งของมันคือมันจะ search พวกกับดักเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ได้กับดักแล้วก็ไปเปิดสู้แต่มันให้มาแค่อย่างละใบนะแล้วก็ hand trap ก็มีทั้งอุราระครับกับมาชาบี้นะถือว่าให้กับดักมาค่อนข้างครบครับมีเป็นชีนิ้วด้วยเพราะว่าเขาคงรู้แหละเอาให้นิ้วด้วยไออีเกิลบูสเตอร์นะไอที่บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ control monster ใน main monster zone ใช่ชี้ monster หนึ่งตัวบนสนามตัวนั้นไม่รับผลการอื่นครับจนจบ turn นั้นของตัวเองมันก็จะไว้แก้ไอคนนี้ครับ เพราะว่าปกติอะจุดตายของมันอะคือไอตัวนี้เลยตัวลิงก์พอเล่นตัวลิงก์ปุ๊บเนี่ยแล้วตัวลิงก์กดเอฟเฟกครับมันจะชอบโดน negate นะพอโดน negate ปุ๊บมันก็เจ๊งใช่ป่ะเพราะงั้นมันก็เลยให้เป็นไอ้นี่มาครับเอามาช่วยตัวลิงก์ให้มันสำเร็จนะเพราะถ้าเกิดตัวลิงก์สำเร็จอ่ะมันก็จะ set board ได้ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าพอเซตเสร็จปุ๊บจะสู้ได้แค่ไหนก็ต้องไปลองวัดอีกทีนะ ทีนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรที่น่าพูดถึงสักเท่าไหร่นะเอาเป็นว่ามันมีม้ามาให้แหละม้าก็ดีดการ์ดได้ค่ะแล้วก็เป็นพวกกระดาษเคาน์เตอร์นู่นนั่นแล้วก็ตัวมันทุกตัวครับจะการทำลายครับออกการเล็งแล้วก็การทำลายจากการเอฟเฟกครับก็คือถ้าจะสู้เขาต้องตีอย่างเดียวนะแต่ว่าพลังมันก็ ค่อนข้างต่ำนะคิดว่าน่าจะรอดยากนิดนึงแล้วยิ่งไปเจอ Blue Eye primite เงี้ยแบบลงมาปุ๊บบนขยี้นะเละเทะครับ ทีนี้ถัดมาก็มาดูเป็น deck สุดท้ายครับ ก็จะเป็นไอ้นี่เนาะเป็นซาลามันเกตซาลามันเกตที่จัดมาค่อนข้างแปลกประหลาดครับเพราะเขาใส่ใบที่ปกติเขาไม่ใส่กันอะเยอะมากๆนะทำให้ deck ว่า อาจจะ brick ประมาณหนึ่งไอ้นี่เต็มที่ก็ใส่ใบเดียวป่ะแต่นี่เขาให้มา2ใบนะเวอร์สุดๆไอ้นี่คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยพิธีกรรมนะและตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งหรือเปล่าไม่เคยเห็นคนเล่นเลยอะเธอค้างทีบิวซาลามันเกตลิง การมีได้เฟกใช่ ในช่วง damage step ถ้าการมี battle monster ฝั่งข้ามทำลายตัวนั้นแล้วก็หัก life เท่ากับพลัง ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ตีหรือเปล่านะ แล้วก็มีเป็นโทกาฮิเมะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะไอตรงทีมไอตรงรูปทีมครับมันมีเป็นโทกาฮิเมะคู่กับบารอนใช่แต่ไม่มีบารอนสัก deck เลยนะซึ่งแปลกประหลาดสุดๆก็ตัวนี้เป็นซาลามันเกครับคิดว่าน่าจะพอเล่นได้แหละเพราะตัวเล่นนะครับให้มาครบนะเป็นซาลามันเกอัลไฟใช่ไหมแล้วก็กาเซลครับสปินนี่วีเซลแล้วก็เป็นโคโซครับคิดว่าน่าจะให้มาเยอะไปหน่อยนะเพราะพวกนี้ มันไม่น่ามีใครใส่เยอะขนาดนี้ปะไอ ซาลามันเกอัลไฟครับกับกาเซลพอเข้าใจได้ครับใส่3นะเพราะเป็นตัวเปิดส่วนสปินนี่ครับไม่น่าจะครบ3ป่ะถ้าเกิดมันขึ้นมาเยอะทำไงก็ไม่รู้นะส่วนไอ้นี่ไทเกอร์นี่ตัวใหม่มั้งหน้าตาไม่คุ้นเลย ทิ้งซาลามันเกต1ตัว สเปรย์การ์ดจากมือได้แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ที่ได้ราคาก็ไปตัวโดดใช่ป่ะทิ้งมือโดด ถ้าการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่จะถูกใช้โดยการ synchro monster ไฟสามารถใช้เป็นนอนจูดได้ ตัวนี้5ดาวใช่ป่ะไอ้ใช่8ดาวไอ้นี่เหมือนจะกากป่ะถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนจะเคยคุยว่าตัวนี้แม่งกากมากๆอะกากจนแทบจะใช้งานไม่ได้เลยอะ ใช้ ชี้ monster level 7หรือต่ำกว่าไฟจากหลุมชุบมาขึ้นมาถ้าทำ ลดดาวการ์ดใบนี้เท่ากับเลเวลของตัวนั้น แล้วก็จะไม่สามารถ special monster อื่นได้นอกจากธาตุไฟ ถ้าการ์ดใบนี้ synchro ลงมาโดยการใช้ไอเบิร์ดกิฟฟอนก็คือตัวเองค่ะถ้าเกิด synchro โดยการใช้ตัวเอง สามารถใช้เฟกข้างล่างได้ ในช่วง stand phase หน้า special mon หนึ่งตัวจากหลุมนะโคตรกากเลยนะแบบว่า synchro ปุ๊บใช่แล้วก็ชุบเพื่อนมาแล้วก็ synchro ซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้เอฟเฟก ที่ได้ชุบ monster หนึ่งตัวจากหลุมเราใน stand phase หน้าซึ่งแบบ ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนเลยนะ แล้วก็เป็นพวกม้าครับม้าพวกนี้มันเป็นเซตปกติอยู่แล้วค่ะ ที่ให้มาเนาะมีแมวมีสไลวูฟ ไอ้นี่น่าจะใช้น้อยนะฮีทลีโอครับแล้วก็โทกะฮิเมะนะมีเป็นไฟโลฟินิกครับ และมันก็ให้เป็นเลจิงฟินิกครับแต่ว่าไม่ได้ให้มาให้มันสุดทางนะเพราะถ้าเกิดจะเอาเก่งๆมันต้องให้รถไฟมาด้วยใช่เอาไอ้พวกนี้ออกก็ได้นะส่วนตัวนี้ ไม่เคยคนเล่นอะไรคือฟิวชั่นไปดีป่ะ Fusion of Fire ผมไม่เคยเห็นเนาะ เก่งไหม8ดาว28ถ้าการเป็นฟิวชั่นลงมาสามารถเพิ่มพลังตัวนี้ได้เท่ากับครึ่งหนึ่งของ monster วัตถุดิบทั้งหมดนะ battle ละครั้งในช่วง damage cal ถ้าการใบนี้โจมตี monster ฝั่งข้าม ที่พลังโจมตี ไม่ใช่พลังต้นครับ speed 2สามารถทำให้ใบนี้เพิ่มพลังไป2เท่าได้ ถ้าการใบนี้ฟิวชั่นโดยการใช้ตัวมันเอง monster อ๋อพลังงานเป็น0ก็คือ สู้กับใครใช่เปลี่ยนเป็น0แล้วก็ phase 2ก็จะติดใช่ถ้าเกิดสู้กับคนที่ไม่ใช่พลังต้นตัวนี้จะเพิ่มพลังไป2เท่าเป็น 5,000 กว่าใช่แล้วก็ตีใส่ monster ฝั่งข้ามที่พลัง0ก็ดูจะเข้าท่าแต่ว่าถ้าเกิดจะเก่งมันต้องฟิวชั่นตัวนี้มาต้องฟิวชั่น2ทีนะอาจจะ เปลืองไปหน่อยนะแล้วก็ deck ไฟเก่งๆมีตั้งเยอะตั้งแยะเป็นไอ้นี่ก็ได้นี่ก็เก่ง RA ก็เก่ง แล้วก็เป็นไฟคิงอ่ะไฟคิงตัวดีเลยถ้าเกิดจะพอมาค้ำยัน blue eyes ได้ครับตอนนี้มาคือไฟคิงใช่ไฟคิงสเต็กไอหรืออะไรก็ได้ที่แบบ ที่มันดูเข้าท่ากว่านี้ อันนี้มันแบบจัดมาแปลกๆนะเหมือนเอา deck กับอะไรก็ไม่รู้ไปย้ำมาให้แต่ว่าส่วนธาตุลมก็ ถ้าไม่ใช่นกอ่ะก็นึกไม่ออกเนาะมี deck ไหนเก่งๆมากนะในยุคนี้ ส่วนนี้ก็เหมือนให้มาแบบขำๆแหละให้มา OTK นู่นนั่นนะเหมือนแบบ ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ครับ ก็คือถ้าเกิดไม่อยากเจอ blue eyes เงี้ยก็เล่นตรงกลางใช่แต่ว่าตรงกลาง deck มันก็จะกากๆครับ มี deck กาก2 deck แล้วก็ deck น่ารำคาญ deck หนึ่งนะก็คือ XYZ นะลำนั้นมานานมากๆ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรครับ ก็มันก็มีของแจกแค่เพชรกับซองใช่ไหมซึ่งมันดูน้อยๆไปหน่อยปะมันน่าจะมีอื่นให้ไหมถ้าจะไม่ผิดถ้าเป็นอื่นแล้วก็เป็นนี้ด้วย อันนี้ก็เป็น primary color ชื่อไม่ค่อยเท่อะไรนะเพราะก็เอาแค่เก็บเพชรนั่นแหละก็เลยแค่เก็บเพชรวันแรกๆครับน่าจะเจอ blue eyes เยอะแยะนะ deck จัดเองครับที่เป็นธาตุมืดอ่ะก็น่าจะพอมี deck ที่สู้ blue eyes ได้อยู่ละมั้งเนาะเพราะมันเป็นธาตุมืดใช่เราก็เลยพกบิทเทิลมาสู้น่าจะพอได้อยู่ ส่วนไฟกับ ลมเนี่ยถ้าเกิดใครยังมีไฟคิงอยู่คิดว่าไฟคิงก็น่าจะพอยันไหวนะไฟคิงแล้วก็เป็นแม่มด ไม่ใช่สิไฟคิงสนิกไอแม่มดธาตุมืดใช่ไหมโอ้อาจจะเล่นไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่าไฟคิงอ่ะน่าจะได้แน่ๆเนาะก็เอาไปว่าสำหรับ event นี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวตอนบ่ายครับใครว่างเล่นก็เข้ามาลองลุยๆกันได้นะส่วนพวกคลิป deck ยืมครับเดี๋ยวจะค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะเพราะว่า deck ยืมมันเยอะเนาะก็เอาไปว่าประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ